สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเนื้อหาในหัวข้อที่ หกจุดสี่ เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ กับความปลอดภัยทางชีวภาพ และชีวจริยธรรม ถ่ายทอดความรู้โดยครูปุญญพรค่ะ โดยหัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายในบทที่ หก เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลและอภิปรายเกี่ยวกับความปลอดภัยทางชีวภาพ และชีวจริยธรรม ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ได้มีข่าวเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ที่ค่อนข้างจะเป็นที่กล่าวถึงนะคะ โดยเป็นข่าวของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งค่ะ ที่เขาออกมาประกาศนะคะว่าเขาได้ทำการแก้ไขหรือตัดต่อพันธุกรรมใน เอมบริโอ ของมนุษย์ได้สำเร็จค่ะ โดยเป็น เอมบริโอ ของฝาแฝดคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งการแก้ไขพันธุกรรมนี้เนี่ยจะทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวของเด็กสองคนนี้ไม่มีตัว receptor ที่จะทำให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ โดยเขากล่าวอ้างนะคะว่าเนื่องจากพ่อของเด็กเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ดังนั้นการทดลองของเขาเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ทารกติดเชื้อ เอช ไอ วี ไปด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองมาดูไทม์ไลน์ของตัวอย่างการค้นพบนะคะ งานวิจัยแล้วก็ผลผลิตที่ใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ค่ะ เราไม่รู้ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างพูดถึงแค่บางส่วนนะคะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะคะ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็คือเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีมาแล้วนะคะ ที่วัตสันและคริกเนี่ยเขาได้ตีพิมพ์งานวิจัยที่เกี่ยวกับโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะคะ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยได้มีแบบจำลองโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ให้เรียนกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอข้ามมาที่ประมาณ สามสิบ ปีต่อมาเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ เป็นปีที่มีการนำอินซูลินที่สกัดจากแบคทีเรีย จี เอ็ม โอ มาใช้ในการรักษาค่ะ ต่อมาที่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะคะ ได้มีการทดลองใช้ gene therapy นะคะ ในมนุษย์ค่ะ โดยใช้รักษาโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องรุนแรงชนิด เอ ดี เอ ในเด็กนะคะ ซึ่ง gene therapy เนี่ยนะคะ ก็คือการบำบัดด้วยยีนที่เราเรียนกันมาแล้วเนาะ โดยที่จะเป็นการเอายีนทั้งยีนนะคะ ใส่เข้าไปในจีโนมของเซลล์ผู้ป่วย แล้วก็เอาเซลล์นั้นเนี่ยกลับเข้าสู่ร่างกายของผู้ป่วยอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาที่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ มะเขือเทศ จี เอ็ม โอ นะคะ ซึ่งมีลักษณะชะลอการสุกได้รับการอนุญาตให้วางขายในสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกค่ะ ต่อมานะคะ ปี สองพันเก้า ค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เอฟ ดี เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและยาในสหรัฐอเมริกานะคะ ได้อนุญาตให้มีการใช้สารซึ่งผลิตจากน้ำนมที่ได้จากแพะดัดแปรพันธุกรรมค่ะ โดยสารตัวนี้นะคะ เป็นสารที่ใช้ในการห้ามการแข็งตัวของเลือดค่ะ ต่อมานะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ได้มีการนำเทคนิค CRISPR นะคะ หรือ CRISPR แคส ไนน์ นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคการปรับแต่งจีโนมสิ่งมีชีวิตเนี่ย มาใช้รักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ค่ะ เทคนิคนี้นะคะ สะกด ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ นะคะ เป็นชื่อย่อนะคะ อ่านว่า CRISPR ค่ะ ซึ่งความจริงแล้วเทคนิคนี้เนี่ยก็มีชื่อแยกไปอีกหลายแบบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเอาแบบง่ายๆเนอะ เอาแค่ CRISPR ก็พอนะคะ ซึ่งเจ้าเทคนิค CRISPR ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคเดียวกันนะคะ กับที่ใช้ในการปรับแต่งจีโนมของ เอมบริโอ ของคู่แฝดที่คุณครูพูดถึงไปในข่าวเมื่อตอนช่วงต้นคลิปนะคะ ต่อมาค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เอฟ ดี เอ อีกแล้วค่ะ เอฟ ดี เอ นะคะ ได้อนุญาตให้วางจำหน่ายปลาแซลมอนดัดแปรพันธุกรรมนะคะ เพื่อใช้ประกอบอาหารค่ะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสัตว์ดัดแปรพันธุกรรมชนิดแรกนะคะ ที่ได้รับการอนุญาตให้วางขายเพื่อประกอบอาหารอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และในปีเดียวกันนี้เลยนะคะ เขายังได้อนุญาตให้สามารถใช้เซลล์ คาร์ ที นะคะ ชื่อเต็มยาวๆที่เห็นอยู่ในสไลด์นะคะ ซึ่งเซลล์ตัวนี้เนี่ยเป็นเซลล์ที่ได้รับการดัดแปรพันธุกรรมสำหรับรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมากๆเลยนะคะ ของงานวิจัยแล้วก็ผลผลิตทั้งหมดที่มีอยู่จริงค่ะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ เนี่ยมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายเลยค่ะ โดยทั้งตัวเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ เองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเทคโนโลยีเนี่ยก็ค่อยๆได้รับการยอมรับ หรือได้รับการอนุญาตให้นำมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆในเวลาที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการนำมาใช้ในด้านต่างๆเนี่ยก็ทำให้เกิดข้อกังวลนะคะ เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในด้านของความปลอดภัยทางชีวภาพและชีวจริยธรรมค่ะ เช่น ความปลอดภัยต่อชีวิตและสุขภาพของมนุษย์นะคะ ความเสี่ยงในการที่จะก่อให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ การปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมีคุณธรรมนะคะ รวมไปถึงมุมมองทางสังคมในด้านอื่นๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งข้อควรคำนึงถึงหรือว่าข้อกังวลเหล่านี้นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ อันนี้เลยค่ะ ข้อควรคำนึงถึงเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ในการตรวจคัดกรองโอกาสในการเกิดโรคนะคะ หรือว่ายีนก่อโรคค่ะ และการใช้ฐานข้อมูลทางพันธุกรรมของประชาชนค่ะ สำหรับกรณีนี้นะคะ อย่างที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะตรวจหายีนหรือแอลลีลที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคได้นะคะ เช่นในตัวอย่างที่เราเรียนมาก็คือตัวอย่างของโรคทาลัสซีเมียเนาะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยการตรวจพบแอลลีลที่เกี่ยวกับการเกิดโรคนะคะ ก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ตรวจพบแอลลีลนี้เนี่ยจะเป็นโรคเสมอไปนะคะ ตัวอย่างก็เช่น การตรวจหาแอลลีลที่เกิดจากการกลายของยีน บราคา นะคะ สะกด บี อาร์ ซี เอ อ่านว่า บราคา นะคะ ซึ่งแอลลีลนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่นะคะ โดยผู้ที่มีแอลลีลนี้เนี่ยมีโอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงนะคะในการที่จะเป็นมะเร็งค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นมะเร็งเสมอไปนะคะ ดังนั้นแพทย์เนี่ยก็จะแนะนำให้ผู้ที่ตรวจพบแอลลีลนี้นะคะ เข้ารับการตรวจหามะเร็งเต้านมในช่วงอายุที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็ถี่กว่าผู้ที่ไม่มีแอลลีลนี้ค่ะ รวมไปถึงการเข้ารับการตรวจที่มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าเขาเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมานะคะ ก็จะได้ตรวจพบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ คราวนี้ถ้าหากว่าเราลองใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ในการตรวจคัดกรองโอกาสในการเกิดโรคหรือว่าหายีนก่อโรคนี้นะคะ แล้วก็นำข้อมูลนี้เนี่ยมาใช้ในการสร้างฐานข้อมูลทางพันธุกรรมของประชาชน ก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ถูกไหมคะ อย่างน้อยก็อาจจะเป็นในแง่ของการรักษาโรคหรือว่าในแง่ของการศึกษาวิจัยนะคะ เช่นเวลาที่เราป่วยแล้วไปโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอก็อาจจะสามารถวินิจฉัยอาการของโรคนะคะ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วการใช้เทคโนโลยีในแง่นี้เนี่ยจะมีผลกระทบอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ หรือว่ามีอะไรบ้างที่เราควรที่จะต้องพิจารณาหรือคำนึงถึงนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองกดพักเพื่อที่จะค่อยๆคิดหรือสืบค้นข้อมูลดูนะคะ แล้วถ้าหากว่า พร้อมเมื่อไหร่นะคะ ก็กดเล่นต่อเพื่อที่จะเรียนต่อได้เลยค่ะ โดยคำตอบของนักเรียนนะคะ อาจจะหลากหลายแล้วก็แตกต่างไปจากของคุณครูก็ได้นะคะ โดยตัวอย่างของคุณครูนะคะ ก็เช่น ในแง่ของสิทธิมนุษยชนนะคะ จากการที่เราใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ มาตรวจคัดกรองโอกาสในการเกิดโรคนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นฐานข้อมูลของประชาชนเนี่ย คำถามก็จะมีตั้งแต่ว่าใครบ้างนะคะที่มีสิทธิ์ที่จะตรวจค่ะ แล้วการตรวจนี้เป็นไปตามความสมัครใจหรือไม่นะคะ จากนั้นนะคะ ข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยใครเป็นคนที่จะตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการให้สิทธิ์ว่ามีใครบ้างที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนี้นะคะ และใช้ประโยชน์จากข้อมูลของเราอันนี้ได้ค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็มีข้อกังวลว่าอาจจะมีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้นะคะ มาสร้างเงื่อนไขในการคัดเลือกคนเข้าทำงานนะคะ หรือในการทำประกันชีวิตนะคะ เช่นการที่เรามีแอลลีลที่มีโอกาสทำให้เกิดโรคบางอย่างเนี่ย อาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำประกันชีวิตได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายที่มากกว่าคนอื่นในการทำประกันชีวิตค่ะ หรือในส่วนของจริยธรรมนะคะ ในการคัดเลือกตัวอ่อนสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งอาจจะมีการทำลายตัวอ่อนที่มีลักษณะที่ไม่ต้องการนะคะ รวมไปถึงข้อกังวลที่ว่าลักษณะที่ตรวจสอบเนี่ยควรที่จะมีลักษณะไหนบ้างนะคะ แล้วควรจะมีขอบเขตอย่างไรนะคะ เฉพาะลักษณะที่ทำให้เกิดโรค หรือว่าลักษณะอื่นๆด้วย แล้วลักษณะที่ทำให้เกิดโรคเนี่ย โรคนั้นควรจะร้ายแรงขนาดไหนนะคะ ถึงได้ถูกเลือกมาใช้เป็นลักษณะที่ตรวจสอบในการที่จะอาจจะทำลายตัวอ่อนที่มีลักษณะเหล่านั้นอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ การที่เราตรวจพบว่าตัวอ่อนของเราเนี่ยมีโรคทางพันธุกรรมนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ผู้เป็นมารดานะคะ เกิดความวิตกกังวลจนส่งผลต่อสุขภาพของมารดาได้นะคะ มาดูกันที่อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ การใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ในการสร้าง จี เอ็ม โอ หรือสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนะคะ ในตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมาเนี่ย ก็มีการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนะคะ ทั้งเพื่อใช้ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตนั้นโดยตรง แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นจากสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ มีด้วยกันหลายตัวอย่างเลยค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าจะมีผลกระทบอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ หรือว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องพิจารณาหรือคำนึงถึงค่ะ อันนี้เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อที่จะค่อยๆคิดหรือว่าสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และถ้าหากว่าพร้อมแล้ว กดเล่นต่อเพื่อฟังคำตอบได้เลยค่ะ ซึ่งคำตอบของนักเรียนก็อาจจะมีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่างคำตอบของคุณครูกันบ้างนะคะ ว่าตรงกับที่นักเรียนหามาไหมนะคะ ตัวอย่างของข้อควรคำนึงถึงนะคะ หรือข้อกังวลต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เช่น สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนี้เนี่ยจะมีโอกาสสร้างสารที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือไม่นะคะ หรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆในธรรมชาตินะคะ จากการที่สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมเนี่ยแพร่กระจายเข้าสู่ระบบนิเวศนะคะ รวมไปถึงการที่สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมเนี่ยอาจจะทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีประเด็นที่เป็นข้อกังวลในแง่ของจริยธรรมในการใช้สัตว์ทดลองนะคะและจริยธรรมในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากธรรมชาตินะคะซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการหรือความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ควรถูกไหมคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อกังวลในแง่ที่ว่าอาจจะมีการผูกขาดทางการค้าจากการจดสิทธิบัตรนะคะและการผูกขาดการขายเมล็ดพันธุ์หรือสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมค่ะ รวมไปถึงว่าอาจจะทำให้เกิดการกำหนดราคาสินค้าโดยเจ้าของสิทธิบัตรเท่านั้นนะคะซึ่งก็จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อเกษตรกรได้ค่ะ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะในแง่ของข้อกังวลบางด้านเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนะคะทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะก็ได้ให้ข้อคิดเห็นไว้ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวค่ะตัวอย่างก็เช่น ในแง่ของความกังวลเกี่ยวกับว่าอาหารที่มีส่วนผสมของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนะคะหรือผลิตภัณฑ์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ในตัวผู้บริโภคได้หรือไม่นะคะ ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกนะคะก็ได้ให้ข้อคิดเห็นไว้ว่า โดยหลักการแล้วไม่ส่งเสริมนะคะให้มีการถ่ายยีนจากสิ่งมีชีวิตที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นค่ะนอกจากที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าโปรตีนที่สร้างจากยีนที่ถูกถ่ายไปนี้นะคะไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังไม่พบผลกระทบจากสารก่อภูมิแพ้ที่เป็นผลจากอาหารที่มีส่วนผสมของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมซึ่งมีวางขายในตลาดค่ะ ในส่วนของข้อกังวลที่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดการถ่ายยีนนะคะจากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมไปยังจีโนมของมนุษย์หรือแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารหรือไม่นะคะโดยเฉพาะถ้าหากว่ายีนนั้นเนี่ยเป็นยีนต้านยาปฏิชีวนะนะคะซึ่งมักจะถูกใช้ในการคัดเลือกในขั้นตอนการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมค่ะ เรามาดูคำตอบจากองค์การอนามัยโลกกันนะคะ คำตอบก็คือการถ่ายยีนจากอาหารที่มีส่วนผสมของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมเข้าสู่เซลล์ของมนุษย์หรือว่าแบคทีเรียในทางเดินอาหารนะคะมีความเป็นไปได้ต่ำค่ะ นอกจากนี้นะคะในงานวิจัยหรือว่าทางองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนนะคะให้ใช้เทคโนโลยีการถ่ายยีนที่ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะในขั้นตอนการคัดเลือกค่ะ มาลองดูกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะเป็นข้อกังวลที่ว่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะที่จะมีการผสมข้ามระหว่างสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมกับสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันนะคะหรือว่าสปีชีส์ใกล้เคียงกันในธรรมชาติค่ะรวมไปถึงว่าเป็นไปได้ไหมนะคะที่ว่าจะมีการปะปนกันของเมล็ดพันธุ์พืชดัดแปรพันธุกรรมกับพืชไร่ที่ปลูกทั่วไปค่ะ คำตอบจากองค์การอนามัยโลกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยได้เคยมีรายงานเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวมาแล้วค่ะ จากการที่เขาพบว่าพืชดัดแปรพันธุกรรมนะคะ ที่ได้รับการอนุญาตสำหรับใช้เป็นพืชอาหารสัตว์นะคะ ได้ถูกพบปนเปื้อนมาในผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการบริโภคของมนุษย์ค่ะ โดยการปนเปื้อนนั้นนะคะ พบในปริมาณที่ต่ำค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะในหลายประเทศเนี่ยก็ได้มีการวางแนวทางนะคะ เพื่อที่จะลดหรือป้องกันการปะปนที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งรวมไปถึงการแยกพื้นที่แปลงปลูกของระหว่างพืชดัดแปรพันธุกรรมนะคะ กับพืชไร่ทั่วไปด้วยค่ะ กลับมาที่กรณีข่าวที่เราพูดถึงกันเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เกี่ยวกับการแก้ไขพันธุกรรมใน เอมบริโอ ของมนุษย์ เพื่อให้สามารถต้านทานต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ นอกจากข้อสงสัยที่ว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะคะ ทำได้จริงๆแล้วใช่ไหมนะคะ ก็ยังมีรายงานข่าวนะคะ เกี่ยวกับข้อวิจารณ์ในการทดลองหรือในการกระทำนี้นะคะ ว่าเอ่อเป็นการละเมิดหลักเกณฑ์ทางจริยธรรมนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มั่นใจนะคะว่าการแก้ไขพันธุกรรม หรือว่าการตัดต่อยีนใน เอมบริโอ ของมนุษย์เนี่ยจะส่งผลต่อพันธุกรรมโดยรวมของมนุษย์ในระยะยาวอย่างไรนะคะ แล้วจะส่งผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์หรือไม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การกระทำนี้เนี่ยก็ยังอาจจะเป็นการส่งเสริมให้วงการแพทย์นะคะ มีการตัดต่อยีนใน เอมบริโอ เพื่อให้ได้เด็กซึ่งมีลักษณะต่างๆนะคะ ตามที่พ่อแม่ต้องการค่ะ ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะ อาจจะรวมทั้งลักษณะในแง่ของทางด้านร่างกายและสติปัญญาค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่มีการวิจารณ์กันนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยยังอาจจะไม่แน่ใจนะคะว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการแก้ไขพันธุกรรมนะคะ ใน เอมบริโอ ของมนุษย์เนี่ยจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายในอนาคตของผู้ที่ถูกเอ่อตัดต่อยีนหรือไม่นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการทดลองการแก้ไขพันธุกรรมใน เอมบริโอ ของมนุษย์นะคะ จะเน้นไปที่การศึกษาเพื่อที่จะแก้ไขยีนที่ มิวเทชัน จนทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆ เช่นมะเร็งนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยยังไม่น่าจะมีความจำเป็นขนาดที่จะต้องตัดต่อยีนเพื่อต้านทานการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ เนื่องจากว่ายาแล้วก็เทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงพอที่จะป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากพ่อแม่มาสู่ลูกได้นะคะ ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ย เอมบริโอนี้นะคะ ปกติและสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่แล้วค่ะ จึงเท่ากับว่าการตัดต่อยีนนี้นะคะ อาจจะทำให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อความผิดปกติที่อาจเป็นผลมาจากการทดลองโดยไม่จำเป็นค่ะ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ นะคะ จะมีการนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เกิดข้อกังวลนะคะ เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะคะ การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้จึงควรที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยทางชีวภาพ ชีวจริยธรรม รวมถึงมุมมองทางสังคมในด้านอื่นๆด้วยค่ะ และเมื่อเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ มีความก้าวหน้าไปในระดับหนึ่งนะคะ คำถามต่างๆก็มักที่จะเกิดขึ้นตามมาในสังคมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกคนควรมีสิทธิ์ในการที่จะรับทราบถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งนักเรียนควรที่จะสืบค้นข้อมูลให้รอบด้านนะคะ และอาศัยข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ในการที่จะตัดสินใจสนับสนุนหรือคัดค้านการใช้เทคโนโลยีต่างๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจและแสดงความคิดเห็นนะคะ ดังนั้นเราจึงควรที่จะรับฟังและยอมรับในความเห็นของทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าความเห็นนั้นจะตรงกันหรือว่าแตกต่างจากความคิดของเราก็ตามค่ะ สรุปเนื้อหาภายในบทเรียนนะคะ การใช้เทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ ควรเป็นไปโดยระมัดระวัง และคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในด้านต่างๆนะคะ รวมทั้งความปลอดภัยทางชีวภาพ และชีวจริยธรรมค่ะ สำหรับตอนนี้ก็จบเนื้อหาในบทเรียนนี้แล้วนะคะ โดยเนื้อหาที่นักเรียนจะได้ศึกษาต่อไปก็คือ บทที่ เจ็ด วิวัฒนาการค่ะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ